วันนี้ชมจะไปเที่ยวนอกเมืองไต้หวันนะคะ เมืองที่จะไปก็คือเมือง Keelung ก็จะเดินทางโดยรถไฟ TRA เนาะนั่งจากไทเป Main Station นะคะ ไปลงที่จีหลงเลย ใช้เวลาประมาณน่าจะ 40 นาทีนะ 40-45 นาทีประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่สถานี ซีเหมิน ไปกัน
นั่ง MRT มาลงไทเป Main Station นะคะ พอมาถึงแล้วให้มองหาป้าย TRA ค่ะ เดินตามป้ายไปเรื่อยๆได้เลย เข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ซื้อตั๋วผ่านทางตู้อัตโนมัติได้เลยนะคะ
ไทยมี ซื้อตั๋ว รถไฟฟ้าท้องถิ่นก็คือ TRA เนาะ ลองดูว่าจะทอน อ๋อทอนด้วย มาแล้วสองใบขอดูหน้าตาหน่อย ไทเปไปจีหลง แพลตฟอร์ม 4A โอเคตึ้งนี่ แพลตฟอร์ม 4 นะคะ เมื่อกี้เราดูไว้ว่า 4A ใช่ปะคะ ขึ้นมาก็จะเจอป้ายนี้ อันนี้ Local train to Keelung at 11 โมง อ้าว delay อ่ะ delay 1 นาที 1 นาที เนี่ย 4A 11 โมง ข้างล่างเขาก็บอกว่าไป Keelung อ่ะ delay 1 นาทีนะคะ 4A ก็มาดูตรงนี้ อันนี้ B อันนี้ A ใช่ปะ side A อยู่ด้านนี้ นี่ ตอนนี้ก็หาป้าย exit แล้วก็เดินออกไปเลย
ให้เราออกทางออกฝั่งที่เป็นถนนกังซีจงโรดนี้นะคะทุกคนเพื่อที่จะเดินไปที่ป้ายรถบัส พอออกมาแล้วนะคะให้ search ใน Google Map เนาะเป็นชื่อป้ายรถบัสนะคะ ชื่อว่า จงหวง Temple นะคะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเนาะแล้วก็เดินตาม map ได้เลย จุดหมายแรกที่เราจะไปนะคะ ก็คือ Zhengbin Port Color House ค่ะ ให้ search ใน Google Map นะคะ แล้วก็เลือกการเดินทางเป็นแบบรถบัส มันก็จะขึ้นหมายเลขของสายรถบัสที่ผ่านนะคะ จะเห็นว่าณเวลานี้นะคะ สายที่เราสามารถนั่งไปได้เนี่ยก็คือ 791 แล้วก็ 101 ค่ะ โดยที่สายที่มาก่อนนะคะก็คือ 791 ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 21 นาทีด้วยกัน พอคลิกเข้ามานะคะ แอปก็จะแสดงป้ายรถบัสที่เราจะต้องลงนะคะ ก็คือป้ายนี้ จากนั้นนะคะเราต้องเดินต่ออีกประมาณ 3 นาทีนะคะ ก็จะถึง Zhengbin Port Color House ค่ะ ถ้าคลิกตรงนี้นะคะ แอปก็จะแสดงชื่อป้ายรถบัสทั้งหมดที่เราจะต้องนั่งผ่านนะคะ แล้วก็สามารถรู้ได้ด้วยว่าตอนนี้เราถึงป้ายไหนแล้ว ใกล้ถึงป้ายที่เราจะต้องลงหรือยังนะคะ แต่ชมรู้สึกว่าแอป Google Map นะคะ มันจะแอบ delay นิดนึงในการบอกพิกัดเนาะว่าเราถึงป้ายไหนแล้วนะคะ ชมก็เลยดูควบคู่กับแอปไต้หวันบัสนะคะ เพื่อความชัวร์
เลขรถบัสที่เรานั่งอยู่ตอน เราอยู่ตรงนี้เนาะ
สำหรับใครที่นั่งสาย 791 นะคะ ให้เดินย้อนกลับมาเนาะ เราจะเจอ3แยกนะคะ จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเจิ้งปิงค่ะ แล้วก็เดินต่อไปอีกนิดเดียวก็จะถึงเลยนะคะ ส่วนคนที่นั่งสาย 101 103 มานะคะ รถบัสจะไปจอดข้างหน้าตึกสีๆเลยค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ Zhengbin Port Color House นะคะอันนี้เป็นท่าเรือประมงของที่นี่เนาะ โอ้ยสวยอ่ะ มันให้ feel ที่แบบ เรื่อยๆ เย็นๆ ชิลๆ มาเป็น feel แบบนั้นเนาะ ข้างล่างตรงนู้นสีๆอ่ะนั้นก็จะเป็นคาเฟ่ ข้างล่างนั้นก็เป็นมุมถ่ายรูปยอดฮิตนะคะ แล้วก็ ข้างบนตรงนั้นนะ นี่ อันนั้นป้ายรถเมล์นะคะ เดี๋ยวเราลงไปหาข้าวกินเนาะ หากาแฟกินแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปต่อ นี่มีร้านเยอะแยะเลยนะคะ ตรงตึกสีสีนี่กาแฟ ร้านกาแฟร้าน น่าจะเป็นขนมเมื่อกี้ ตู้หมัน
อันนี้น่าจะต้องรอ
นี่ตู้หมัน อ๋อมีชั้นบนให้นั่งด้วย แล้วตู้หมานขึ้นยังไง ขึ้นข้างๆเนี่ยไงวอฟเฟิล
ตอนนี้ต้องจะมากินถึงจะไป
เดินดูกันไหม นี่ไงอะไรอ่ะ The Fishery เหรอ
ก็ดูดีนะ
เออ นี่ก็ดูดี The Fishery
เราไปกิน ขนม มีไอติม
ก็ได้อันนี้ไอติมไอติม
อ๋อ
ก็เป็นไอติมอยากกินกาแฟอ่ะ ตอนเนี้ย โหเย็นมาก เนี่ยร้านนี้ก็น่ารัก เนี่ย เป็นร้านหรือเป็นที่พักเนี่ย นี่ไงไฮแด เขาบอกว่าไฮแดก็ดี เดี๋ยวเราไปไฮแดดีกว่า เออ
ร้านนี้นะ
ไฮแดน่ารัก ไปเดี๋ยวไปกินร้านนี้กันค่ะ Fishery เมนูก็จะมี ก็คือติ๊กเลย เมนูมีภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ก็เลือกเลยว่าจะเอาอะไรเนาะ แล้วเรากินเป็น signature ไหมยูสุ pepper ราเมน ราเมง
Signature
เออ
อืม เป็นราเมง
อือหือ
ถ้า อันนี้เป็นซึคือเมน
อืม
กับ หมูย่าง
หมูย่าง
อันนี้เป็น soft shell crab ก็คือปูนิ่ม
อืม
ซุปแล้วก็มีโอนิกิริ
อืม
อันนี้เป็นปลาทอด190แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะสลัด
อืม อือหือ
สลัดมันก็ได้อยู่มั้งสัก 60 บาท
อืม
อยู่
แล้วก็ ทีนี้ก็ใช้ credit card ได้นะคะ แล้วก็จ่ายเงินสดได้ แล้วก็กินไปทั้งหมด3อย่าง 610ไต้หวันดอลลาร์ เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งต่อนะคะ ชื่อว่า Heping Island Geo Park เนาะอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เนาะถ้าใครจะไปนะคะ ก็นั่งบัสสาย 101อันนี้เห็นป้ายรถเมล์ปะป้ายรถเมล์ให้เดินข้ามถนนไป แล้วก็อันนั้นคือป้ายรถเมล์อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้ไปขึ้นตรงนั้นนะ แต่ว่า เราอ่ะจะลองนั่งแท็กซี่ดู เพราะว่าเช็คดูแล้วจาก Uber อ่ะ Uber มันแค่เท่าไหร่
80
Uber 80 บาท แท็กซี่ก็น่าจะถูกกว่านะคะ เดี๋ยวลองดู เพราะว่ารถเมล์มันนานอะ โอเค อุ๊บ อันนี้เราเจอแท็กซี่ที่ไม่มีมิเตอร์นะคะ เขาก็ บอกเราว่า100 100เลยเหมาเหมาไปเหอปิงสองคน แล้วก็ได้แล้วก็อะไร คือไม่มีแอร์ด้วย
ก็แบบนี้แหละชิว
คือเขาตั้งใจไม่เปิดแหละคืออากาศมันดีตอนนี้ค่ะ อากาศเย็น บ๊ายบาย
ๆทางท่องเที่ยว
Uber ไม่แพง40แท็กซี่ก็50เราก็ได้อยู่ราคาแบบนี้ อันนี้ฝั่งตรงข้ามเนาะ แท็กซี่เขาก็มาจอดที่นี่เลยนะคะ ข้างหน้าเลยนะคะจะเห็นป้ายนี่เหอปิง Island Park เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะคะทุกคน อันนี้มันมีค่าเข้าด้วย ฝนตกนิดหน่อยอ่ะ แล้วก็เป็นหมอกหมอกอ่ะ คิดว่าน่าจะไม่ได้รูป ไม่งั้นก็ แอปต้องใช้งานหนักมากในการแต่งรูป นี่ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วเข้าเนาะตรงนี้นะคะ ผู้ใหญ่120ก็เดินเข้ามาเลย นี่เราก็จะได้ตั๋วนะคะ แล้วก็เป็นโบชัวร์มาให้ด้วย ไปเข้ากัน นี่เข้าเป็นอย่างนี้ entrance เอา QR code ที่เขาให้มานะคะ สแกนไปเลย เรียบร้อย ไปกัน อุ้ยอุ้ย มองแค่นี้ก็สวยแล้ว อุ้ย คน สวยมาก สวยมาก มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นภูเขา มันเป็นทะเล แล้วมันก็เป็นแม่น้ำอ่ะ สวยมากเลยอ่ะดูนี่
ได้เที่ยวต่างจังหวัดไปด้วย
เออ ใช่ นี่ ไม่จริงๆ จีหลงก็คือเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่อยู่ข้างๆไทเปเนาะ ก็เหมือนเรามาเที่ยวต่างจังหวัด ได้ feel ธรรมชาติด้วยนะคะ นี่ อันนี้แค่จุดแรกนะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ชมธรรมชาติ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ นี่ โห ได้ยินเสียงคลื่นซัด เสียงทะเล หมอกแบบหมอกเหมือนฝนกำลังจะตกหนัก เหมือนแบบว่า <laughs> เหมือนมันหนักแล้วอะไรเงี้ย แต่ที่ไต้หวันก็คือเรื่องแบบเนี้ยเป็นเรื่องปกติเนาะ สภาพอากาศอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งหนาวทั้งฝนสักพักก็ร้อนในวันเดียวกันอะไรเงี้ย <coughs> อากาศไม่ได้หนาวมากเนาะทุกคน น่าจะประมาณ 20 องศานะคะ กำลังเย็นสบาย ฝนตกเข้าหน้าเราแบบฉ่ำมาก ทุกคนนี่พายุจะเข้าหรอเปล่า เขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติของไต้หวันนะคะ เดี๋ยวดูทะเล นี่ อันนั้นก็คือเป็น เหมือนสระว่ายน้ำนะคะ ที่เขาสร้างขึ้นล้อมรอบทะเลนะ คือจริงๆอ่ะ ชมก็อยากมาในวันที่สภาพอากาศเป็นใจ เราพยายามจะเช็ค weather ทุกวันนะคะ ว่าอากาศเป็นยังไง แต่พอเราเช็ควันนี้พรุ่งนี้มันก็เปลี่ยน มันก็ฝนทุกวันเลยตอนนี้ก็เลยเอาแน่เอานอนไม่ได้ ก็ถ้าอยากมาก็มาเลย ไม่ต้องไปรอสภาพอากาศ ไม่งั้นอ่ะ ก็คืออาจจะไม่ได้มา อาจจะเป็นแบบเนี้ยทุกวันนะคะ ที่ไต้หวันอากาศแบบนี้แหละ ทุกวันเลย นี่เข้ามาข้างในในตัวอาคารเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบ souvenir ของที่ระลึกของขายให้ซื้อกลับไปด้วยเนาะ ก็น่ารักดีนะ เนี่ย พวกเนี้ย อ๋อ มีเสื้อ มีแก้ว ขนม ก็มาเลือกดูได้เลย <sighs> ถือว่าเข้ามาหลบฝนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวดูของฝากนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเขาก็มีขายพวกชานมน้ำอย่างเงี้ยด้วยนะ เผื่อใครหิว อยากพักอยากแวะอะไรเงี้ย ก็มาซื้อได้นะคะ ออกมาข้างนอกอาคารก็จะเป็น สะพานที่เชื่อมไปหา สระว่ายน้ำนะคะ เราจะต้องเดินขึ้นเขาไปนะคะ มันจะมีจุดที่ให้ถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเห็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้หมอกเยอะ <laughs> นี่ ขึ้นไปเลย ก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ แอบชันนิดหน่อย นิดเดียว โอ้ สวยนะตรงเนี้ย เนี่ย สวย เดี๋ยวขึ้น
ก็ Geo Park ตามชื่อเลย
Geopark มากๆ มันเป็นหินที่ถูก กัดเซาะจนได้กลายเป็นรูปร่างแบบเนี้ย เนี่ย เนาะถ้าใครแบบ ออกมาจีหลงก็แนะนำให้เอาเหอปิงไอแลนด์อะเข้าไปอยู่ใน plan ด้วยนะ feel ดีเหมือนมาเที่ยวต่างจังหวัด มีทะเล มีฝน มีภูเขา มีวิวสวยๆ แล้วก็มีหินหน้าตาแบบแปลกประหลาดให้เราได้แบบดูกันเนาะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราจะไปจิ๋วเฟิ่นกันต่อนะคะ
สำหรับคนที่กำลังจะไปไต้หวันเป็นครั้งแรก ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ ชมแนะนำให้ดูคลิปนี้ของชมเลย ไต้หวัน 5 วัน 4 คืน ชมบอกการเดินทางละเอียดมากๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ บ๊ายบาย